ทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานดีบูนล่ะคะ
เพราะว่าเห็นไปสัมภาษณ์อยู่ไอ้ยูทูบอ่ะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลย
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ ก็เห็นว่าหลายๆเคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยแบบมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะพี่วิทยาศักดิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะ
ครับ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  ครับ ครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับครับครับ
ดีขึ้นเนาะอ่าเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ มันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่
อืมประมาณซองที่ ที่สองอ่ะ
ซองที่สองเท่านั้นเองนะคะหมายถึงว่าวันที่สองก็ดีขึ้นแล้วนะก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับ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  ครับครับ ครับหายไป
หายไปเลยเราสัมผัสตั้งแต่สองซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับครับครับ ครับครับ ครับ ครับไม่ปวดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะอ่าโอเคค่ะตอนนี้ค่ะ
ครับครับครับ
มีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
อ๋อพอกินแล้วมันเห็นผลนะครับ
กินแล้วมันเห็นผลนะคะ
ครับ
ถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสักสิบคะแนนนะคะพี่วิทยาศักดิ์ให้ดีบูนเท่าไหร่ดีคะ
ให้ร้อยคะแนนเลย
โอ้โหมีสิบให้ร้อยนะคะ แล้วก่อนทานนะคะ พี่วิทยาศักดิ์อะปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดแต่เข่า
ปวดเข่าใช่ไหมคะค่ะปวดเอ่อทั้งสองข้างไหมคะ
ครับครับครับ
หรือว่าแค่ข้างเดียว
ข้างข้างเดียวครับ
ข้างเดียวด้านซ้ายนะคะปวดยังไงคะก็เห็นบอกว่าเออเคยได้แบบรับอุบัติเหตุรถชนใช่ไหม
ครับครับ ครับครับ
อยากให้ให้ให้เล่าเล่าตอนตอนตอนเกิดอุบัติเหตุนิดนึงค่ะ ว่าตอนเกิดอุบัติเหตุอะเกิดยังไงคะตอนที่
ตอนเกิดอุบัติเหตุเป็นเป็นอย่างเงี้ยขี่มอไซค์ซ้อนกันมาสามคันใช่ไหม
ค่ะ
ก็รถจะเลี้ยว
ค่ะ
ทีนี้มอไซค์มาก็ปึ้งเลย
อ๋อค่ะ
ปึ้งมาเสร็จก็ลอยเลยผมลอยเลยผมอยู่ตรงกลางไงลอยปุ๊บ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยไอ้หัวเข่านะมันกระแทกกับปูนอย่างเงี้ย
อ๋อ หัวเข่ากระแทกกับปูนค่ะ
ตึก ครับ
แต่ไม่หักใช่ไหม
แต่ไม่แตกไม่หักนะ
อ๋อ ค่ะแต่มีอาการตั้งแต่วันนั้นมาคือเจ็บมาตลอด
เอาเอ็กซเรย์ด้วย ถูกถูกถูก
เจ็บมาตลอด แล้วก็ไม่ได้รักษาอะไรก็ทนเจ็บอยู่อย่างนั้น
ครับครับ